ครับผม
ไปแล้วเรียบร้อยไปค่ะ
มาค่ะ <laughs> ไปค่ะ
เราคนนู้นเราคนนู้นมา
ครับผม
ขึ้นอ่ะให้ขึ้นให้ขึ้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะมีเอ่อ outing ของ
Outing
จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะจับมือกับน้องจุงนะครับผมอ่าน้องจุงฉายาคืออะไรนะตากล้องใช่ไหมตากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
อ่า
X กับซี
รายงานสด
ซี ที วี ชั้น สามสิบอ่าเราจะ X กันนะครับเพื่อเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผมเพราะว่าไอ้ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Outing นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งที่แบบ จัดมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เทรนตลอดเลยก็คือขึ้นเทรนตลอด แล้วก็แต่ว่าปีนี้ก็คือเออสองวันหนึ่งคืน เพราะฉะนั้นก็ความสนุกก็จะกระชับหน่อยอ่าก็จะเป็นแบบว่า ผมว่าน่าจะมีเด็กหลายคนและพี่ๆหลายคนที่แบบว่าสนุกเกินแล้วก็ไม่ได้นอนแน่นอน อย่างแต่อย่างแต่ว่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเขาไปครั้งแรกใช่ไหมครับเพราะว่าเออเป็นปีแรกที่ไปแล้วเขาจัดสามวันสองคืนพอดี
คือเออ อืม อืม
ผมนี่ก็แบบเออปีที่แล้วก็ยังแบบ เออก็ยังแบบยังไปนอนอยู่อะไรเออใช่แต่ปีนี้คงแบบคงนอนน้อยครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผม
แต่ตากล้อง
จะจะมีตำนานไหมคะ
เออจะตั้ง
ไอ้นะครับ
จะสร้างตำนานไหม
ตำนานไหม
จะสร้างตำนาน
โอ้ตำนานมีแน่นอนครับผม
เออ
แต่เราไม่ fix นะครับว่าจะเป็นตำนานอะไรบ้างแต่เดี๋ยวปล่อยให้ตำนานมัน
เอาเหรอ
run ของมันไปเองฮะเดี๋ยวมันมีฮะมันมีแน่นอน
เออ งั้นเตรียมชุดอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยังสำหรับเรากะไปเอารางวัลไหม
โอ้
เราหวังรางวัลไหมอ่ะ
เออ
ผมผมเน้นเข้าร่วมละกันเลยครับใช่เน้นเข้าร่วมเน้นจอยๆแต่ว่าคือผมมันไม่ได้แบบว่าเขาจะมีคือมันไม่ได้เป็นกฎอะไรหรอกแต่ว่าเขาจะรู้กันว่าถ้าเป็น outing อย่างเงี้ยใครที่แบบว่าเขาจะไปประกวดแข่งกันอย่างเงี้ยเขาจะแบบเก็บชุดเป็นความลับ
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างผมอย่างเงี้ยใครมาถามผมผมก็ตอบได้เพราะว่าผมมันไม่ได้ซีเรียสมากอะไรครับใช่
เราเดินถอดเสื้อเข้างานก็ชนะแล้ว
โอ้โหถอดเสื้อเลยเหรอครับผม ถอดถอดในคอนก็พออะไรอย่างเงี้ยถอดในคอนก็พอครับผมใช่
เอาพอแล้ว เออ
หลังๆหลังๆนี่นี่น่าจะเป็นแบบ
อืม
ได้ใส่เสื้อยืดนะครับเนี่ย
เอาเอาใส่เสื้อยืดแล้ว
ปกติได้ใส่แต่เสื้อกล้ามแล้วกับฉีกเสื้อแล้วครับผมเออ
เออ เออ
เซลเซลครับเซลเซลใช่ครับ
แต่หลังจากจบคอนอ่ะหลายคนคือซูฮกเขาเลยนะคือแบบหุ่นนี่คือเลิศที่สุดเจมีไนน์โฟร์ทนี่คือแบบยกเป็นไอดอล
ต้องยกให้
อ๋อ
เออ
นะ
เห็นแล้วครับก็
ร่างทองสุด
ขอบคุณน้องๆมากๆก็คือเหมือนเรานั่นแหละครับอย่างที่บอกไว้คือเรารู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราเต้นไฟบอยใช่ไหมครับ
ๆอ่า
อ่าแล้วมันอ่ามันมีการโชว์เนื้อหนังมังสาหน่อยอะปีนี้เราก็รู้แล้วว่า แอล แอล เข้ามาเนี่ยคือแต่คือยังไม่รู้นะครับว่าจะว่าต้องโชว์เพลงอะไรแต่เหมือนเรารู้ตัวอยู่แล้วว่า
เออ
โดนแน่ๆเลย งั้นฟิตรอไว้เลยแล้วกัน
เออ
สองเดือนอะไรเงี้ยครับใช่เดือนสองเดือนฟิตรอไว้เลยใช่
อืม
ใช่ครับแล้วก็นั่นแหละ Hit Me Up ออกมานี่รู้อยู่แล้ว ว่าเออ หรือฉันต้องเต้นเพลงนี้ใช่ไหม
อืม
ก็คือคิดเองนะฮะคิดเองเออเองอ๋อจริงด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องเป็นคนฉีกเสื้อ
ไอ้นะครับ
เราเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องฉีกเสื้อ
คือจริงๆในสคริปต์มันไม่มีหรอกครับแต่ว่า
อ่า
feel มันมา
อ๋อ
เลยฉีกเลยนะครับเราดู
เออ
feel เลยตอนนั้น
แล้วเรา
เออ
ใช่
ได้ซ้อมมาก่อนไหมเราเสียเสื้อไปกี่ตัวก่อนได้ขึ้น
เออ
ไอ้นะครับ
เวที
ถ้าฉีกมันต้อง
ก็
เออมันต้องซ้อมไหม
เท่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆสไตลิสต์เขาก็แบบฟอนแล้วแต่ feel เลยนะเดี๋ยวพี่มีเสื้อเยอะ
อ่า อืม
โอ้โหเหมือนเหมือนเขารู้ใจแล้วนะครับเราก็เออตอนตอน run เราก็ฉีกไปตัวหนึ่งนะฮะเออไม่งั้นเดี๋ยวฉีกแล้วแบบ แรงประมาณนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับก็
อย่างนี้รับงานฉีกเสื้อทุกอีเวนต์ไปเลย
เฮ้ยตายแล้ว
เงินมางานเดินนะครับ เงินเกินงานเนี้ยบครับผมใช่ครับผม
ถ้าเงินถึงก็โอเคเลย
เงินถึงได้เลยครับผม เงินเงินถึงมาเลยฮะ ฉีกเลยครับผม
อ่ะถ้างั้นเราพูดถึงซีรีส์เราหน่อยอ่ะ
ครับผมสายรหัสเทวดาครับผมก็ อีกก็ใกล้เปิดกล้องเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ workshop workshop เรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้บทก็น่าจะอีกนิดนึงก็ใกล้จะแอปพูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมก็ยังไงก็ใกล้ละใกล้เปิดกล้องแล้วก็ฝากทุกคนนะครับเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่ซีรีส์ Only Friends ผมจบก็ตั้งแต่ตุลาใช่ไหมครับก็แฟนๆทุกคนก็รอรอว่าเมื่อไหร่จะมีซีรีส์นะครับตั้งแต่ก่อนที่แบบงานแถลง line up จะออกก็รออีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมใช่รับรองว่าแฟนๆทุกคนหายคิดถึงฟอร์ดบุ๊กแน่นอนครับผมใช่
ครั้งนี้จะมาในไว้แบบไหนฟอร์บุ๊ก
ไอ้นะครับ
จะมาในไว้แบบไหนของฟอร์บุ๊ก
ถ้าใครที่ดูช่องในแบบ trailer ไปก็ประมาณนั้นผมก็ต้องเป็นเป็นแบบคนที่แบบดุๆหน่อยอะไรเงี้ยครับเออส่วนบุ๊กก็จะเป็นแบบว่านิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แต่แฟนๆจะได้ยิ้มความกับฉาก
แน่นอนครับผมค่อนข้างเป็นเรื่องที่ย่อยใช้คำว่าย่อยง่ายอะไรกันครับใช่ไม่เหมือน Only Friends นะครับที่แบบว่าผมอาจจะโดนสาปหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่บักท็อปนะบักท็อปบักลูกคนดี
เอาเราโดนคือโดนกินแม่หาย
แต่เรื่องนี้ย่อยง่ายครับย่อยง่ายย่อยง่ายเลยครับรับรองว่าน่ารักครับ feel good ตลกตลกใช่ครับผมแต่ว่าพอเรื่องของผมจบก็จะเป็นเรื่องของ part คนอื่นต่ออย่างเงี้ยครับใช่ ก็จะต่อกันเลยครับผมใช่รับรองว่าผมก็จะมีไปแจมไปแจมไม่ด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นสามเล่มอะเนาะมันก็ต่อกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับใช่
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งสกายนะ
อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
อ่า Scarlet Heart Thailand เรื่องนี้ก็ เรื่องนี้ค่อนข้างยังยังไกลมากๆครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนแบบพัฒนาบทอยู่เพราะว่าเอาจริงเรื่องนี้มันเป็นแบบฟอร์มฟอร์มยักษ์ใหญ่มากๆก็ทุกคนก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดครับผมซึ่งก็เลยแบบทุกคนก็เลยแบบไม่อยากเร่งก็เลยแบบให้เวลาทีมงานเบื้องหลังทุกคนมากๆครับใช่
ต้องรักษาหุ่นเพื่อรอเรื่องโน้นเลยไหม
ไอ้นะครับ
แค่แบบ
maintain หุ่นไป
เออ
ผมไม่ครับไม่ไม่
เรื่อยๆไหมไม่หรอ
แค่ pilot มาเราก็ถอดเสื้อแล้วนะแค่
ไม่จำเป็นฮะ
เออ
แบบรูปที่ออกมาตอนแรกเราก็อ่ามีโชว์แล้ว
ไอ้นะครับ อันนั้นอีกนานครับอีกนานผมขอ enjoy ไปก่อนละกัน
ตอนนี้คือช่วงเวลา enjoy
ช่วงนี้ช่วงเวลา enjoy ของผมครับใช่อย่างอย่างลงคอนมาเนี่ยวันนั้นน่ะเลิกทำทุกอย่างเสร็จ
เออ
benefit น่าจะประมาณตีหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ผมเนี่ยขับรถกลับบ้านผมขับเข้า ไอยผมขับเข้า เค เอฟ ซี ไดทูเลยนะ
อ่า
เออ
ผมซัดเลยวิงแซบ
เราโหยนะเราเราอดมานาน
สิบสองชิ้น
ก็แค่ลงมากูก็กินโดนัทไปแล้วอ่ะ
เออคุณก็เริ่มโดนัทไปแล้วนี่
ซัดเลยฮะสิบสองชิ้น
เออ
นี่ถือว่าเบานะครับตอนผมถ่ายมินซิทแพคนี่
อ่า
ผมกินวิงแซบวันเดียวนะครับยี่สิบสี่ชิ้น Krispy Kreme ผมกินสองถ่านอีกวันท้องเสียเลย
เออ
กระเพาะรับไม่ทัน
แล้วเพราะเวลา
แต่อะไรเราก็เลยเบาลงมาครึ่งหนึ่งโอเคไหวไหว
แต่หลังจากนี้คือเดินสายบุฟเฟ่ต์เท่านั้นเพราะว่าเติมเต็ม
โอ้มาเลยครับผม ให้เรื่องกระเพาะมันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมหุ่นให้มันเป็นเรื่องของอนาคตคือเราคือเรารู้แล้วว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้กินของอร่อยได้เยอะขึ้น
อ่า
อ่า
การกินที่ดีคือการกินที่หมดจานนะครับทุกคน แต่อย่าเป็นคนที่หมดใจก็พอเออ
แต่
อ่ะ
อ่าแต่แฟนๆก็เดาคุณจะองค์ชายที่เท่าไหร่ spoil หน่อยได้ไหม
องค์ชายเท่าไหร่อ่ะ
นั่นสิครับผม
เออ
องค์ชายที่เท่าไหร่ไม่รู้จริงๆครับ
ไม่รู้
เลิกลักหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ เฮ้ยอย่าถามเยอะ
แต่เราเป็นคนดีแน่ๆ
ผมไม่รู้ครับ อะไรนะครับ
ดูจากตัวอย่างแล้วเราเป็นคนดีแน่นอน
คนดีแน่นอนครับผม แต่ผมงงอย่างเดียว มันไม่หนาวบ้างเหรอ <laughs> อากาศเมืองไทยมันร้อนครับใช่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 ครับ
โอเคขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยว
ครับผม
โอเคอ่ะงั้นฝากเลยก็ได้นะ ฝากผลงานครับ
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับปีนี้ก็มีสายรหัสเทวดานะครับผมแล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นในค่ายด้วยนะครับผมใครที่คิดถึงฟอสบุ๊กก็ขอบคุณมากๆครับยังไงปีนี้เราได้เจอกันแน่นอนแล้วก็มีเดี๋ยว Scarlet Heart เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับผมแต่ว่าใครที่คิดถึงพวกผมช่วงนี้ก็ฝากดูรายการด้วยนะครับก็มีทั้ง School Ranger นะครับผมแล้วก็หลายๆรายการเลยครับก็ฝากด้วยครับผม
อ่าสุดท้ายขอ insert ขอพี่พี่ insert หน่อยนะครับ
ครับผม
ใช่พี่โชว์ที่มีอัพค่ะ
อ่ะมีกล้องกล้องกล้องใกล้ตายก่อน
น้องปอนต้องพี่หน่อยครับ
อ่ะตากล้องนี้นะอ่ะขอตากล้องนี้นะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ครับผม ครับผม
ต่อตรงกลางลูก
แล้วทาง อ่ะตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายนิดนึงโอเค
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
โอเคครับ